จากที่มีหลายๆคนนะครับสอบถามผมเข้ามานะครับทั้งใน ไลน์ แล้วก็ในเพจนะครับผมว่าเหรียญหนึ่งบาทเนี่ยรับซื้อปีไหนบ้างนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพาชมแล้วกันนะครับว่าเหรียญหนึ่งบาทเนี่ยเขาเล่นปีไหนกันบ้าง สวัสดีครับสวัสดีครับผมบอลแบงค์เก่านะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ถามผมเข้ามาเยอะนะครับถามเข้ามาทุกวันนะครับว่ารับซื้อปีไหนบ้างนะครับก็เหรียญหนึ่งบาทเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าเขาผลิตมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเขาออกมาใช้นะครับผมแต่ว่ามันจะมีอยู่แค่ปีเดียวแล้วในหนึ่งปีเนี่ยเขาจะมีอยู่แค่สองแบบนะครับอ่าก็เป็นปีที่หาค่อนข้างยากหน่อยนะครับราคาเนี่ยนะครับก็มีไล่ระดับไปตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันนะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะแพงมากนะครับแต่ตอนนี้ก็ตามสภาวะเศรษฐกิจเนาะนะครับเป็นแบบไหนก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับนี่จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับปี สองห้าสองเก้านะครับ นี่ดูตรงนี้ได้นะครับ ไหมจะเป็นปีสองเก้านะครับ จะเป็นปีสองเก้านะนี่อันนี้ก็เป็นปีสองเก้านะครับอันนี้ที่ผมบอกว่ามีสองแบบเนี่ยมีแบบไหนนะครับ แบบขวาเนี่ยนะครับจะราคาแพงนะครับแบบซ้ายเนี่ยจะราคาถูกลงมาหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเรามาดูตัวแพงก่อนนะครับ อันนี้เรียกว่าเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ปีสองห้าสองเก้าช่อฟ้ายาวนะครับช่อฟ้ายาวดูยังไงนะครับ ดูตรงนี้ นี่เห็นไหม ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าช่อฟ้านะครับที่ออกมาจากโบสถ์วัดเนี่ยนะครับคือช่อฟ้ายาวนะครับลักษณะโดยรวมนะครับเหรียญนี้ดูง่ายๆนะครับดูแค่ปีสองห้าสองเก้าก็พอนะครับแล้วหลังจากนั้นก็มาดูจากตรงนี้นะครับ ลวดลายเนี่ยนะครับก็จะเป็นสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมมีโบสถ์มีอะไรนะครับแบบนี้ก็สวยนะครับด้านหน้าเนี่ยนะครับจะต้องเป็นพระเศียรเล็กเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าไปเจอเป็นพระเศียรใหญ่เนี่ยผมบอกเลยว่าเนี่ยเก๊นะครับเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ย ยุคแรกๆเนี่ยยังไม่มีเป็นบล็อกพระเศียรใหญ่นะนะครับยังไม่มีนะครับถ้าเกิดว่าไปเจอบล็อกพระเศียรใหญ่เนี่ยอาจจะเจอเก๊ได้นะครับอาจจะเจอเก๊ได้นะครับ ขอบเฟืองนะครับดูง่ายนะครับอ่าเบสิกตามที่ ลงกระสาบเลยนะครับผมนี่ขอบเฟืองเป็นแบบนี้นะครับดูค่อนข้างง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไปเจอแบบ ขอบเฟืองเรียบๆเนี่ยแบบนี้ ระวังนะครับแบบนี้ต้องค่อนข้างระวังหน่อยนะครับผมว่าดูยากไปหน่อยนะครับอ่าดูดูถ้าดูยากไปเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยซื้อนะถ้าของมันดูยากๆเนี่ยนะครับอ่าของที่มันดูแบบก้ำกึ่งว่าจะแท้หรือเก๊เนี่ยนะครับ แนะแนะนำว่าอย่าไปซื้อนะครับแนะนำว่าอย่าไปซื้อนะครับอันนี้เป็นช่อฟ้ายาวนะครับถ้าสวยๆผมรับซื้ออยู่เหรียญละพันนะครับเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับสวยๆนะสวยๆนะครับ ส่วนนี้เป็นช่อฟ้าสั้น นะครับอ่าเห็นไหมจะต่างจากเมื่อกี้ชัดเจนนะครับต่างกันชัดเจนนะครับ ตรงเนี้ยเขาจะสั้นนะครับแบบนี้จะผลิตมาค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ผลิตมาสักประมาณสี่ล้านนะครับส่วนอันเนี้ยนะครับไม่มีการระบุจำนวนการผลิตนะนะครับคือไม่ทราบเลยว่า ผลิตมาเท่าไหร่แต่จากที่การค้นหาแล้วพบเจอเนี่ยน้อยกว่าอันเนี้ยเยอะนะครับเพราะนั้นอันเนี้ยนะครับราคาเนี่ยก็จะอยู่กันหลักร้อยละก็จะเล่นกันหลักร้อยนะครับปีสองห้าสองเก้าดูง่ายๆนะครับปีสองห้าสองเก้าอย่างนี้บล็อกเบิร์กอะไรเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ย จะเหมือนกันจะเหมือนกันนะครับยกเว้นจากช่อฟ้าอย่างเดียวนะครับยกเว้นจากช่อฟ้าอย่างเดียวนะครับก็ใครมีนะครับก็ยินดีบริการนะครับถ้าเกิดว่าใครมีสะสมนะครับก็ยินดีด้วยนะครับคุณมีของที่ดีของที่ถูกตัวอยู่นะครับผมเหรียญรุ่นเนี้ยนะครับราคาไม่ค่อยตกเท่าไหร่ถึงจะไม่ค่อยขึ้นนะแต่ก็ไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นก็เก็บได้สะสมได้ออมได้นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากสอบถามราคาแบงค์ราคาเหรียญนะครับผมก็ยินดีตอบราคาให้ฟรีนะครับมีทั้งใน ไลน์นะครับแล้วก็ในเพจนะครับผมก็สนใจนะครับก็แอดไลน์เข้ามาคุยได้นะครับสอบถามได้นะครับอยากขายก็ได้ยังไม่อยากขายก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยินดีนะครับยินดีบริการทุกคนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆก็เดี๋ยวคอยติดตามกันละกันเนาะนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย